สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับครูฝ้ายนะคะกับช่อง easybio นะคะซีรีส์มหากาพย์ชีวะ100 ข้อตอนนี้มาที่ข้อที่ 20 แล้วนะคะโหน่าจะรวมๆแล้วหลายชั่วโมงแล้วนะคะน่าจะไม่ต่ำกว่า10 ชั่วโมงแล้วนะเพราะว่าแต่ละข้อเฉลยกันยาวนานจริงๆนะคะตอนนี้เราอยู่ในเรื่องของพืชนะคะแล้วก็เป็นประเด็นแนวทางอีกแบบหนึ่งที่ชอบถามสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะคะแนะนำให้ย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะคะเป็นคลิปที่ครูอธิบายเกี่ยวกับพาเรนไคมาคอเรนไคมาแล้วก็สเคอเรนไคมานะคะในข้อที่ 19 เพราะว่าตรงนั้นนะถ้าไม่ได้ฟังเสียดายมากเลยนะเพราะว่ามันเป็นการสรุป3เนื้อเยื่อถาวรที่ชอบถามมากคือวนมาออกอยู่ได้นะคะสำหรับอันนี้เอามาจากข้อสอบจริงนะคะข้อสอบ PAT 2ซึ่งจะบอกว่าความลับของข้อสอบชีวะคือมีการออกซ้ำดังนั้นการทำข้อสอบชีวะย้อนหลังจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆพอๆกับการอ่านเนื้อหาให้จบนะคะแต่ว่าครูขอให้เครดิตการทำโจทย์ เยอะกว่าการแบบ อ่านเนื้อหาซ้ำหลายๆรอบเน้นสมมุติว่าเนื้อหาเนี่ยเราอ่านจบแล้วนะคะครูฝ้ายมองว่าโจทย์จะต้องมากกว่าถ้าใครอยากรู้ว่าเอ๊ะทำไมต้องทำโจทย์เหรอชีวะแค่อ่านจบไม่เท่ากับสอบติดเหรอไม่ใช่นะคะอ่านจบไม่เท่ากับสอบติดต้องเป็นอ่านจบ อ่านตรงแล้วก็เข้าใจแล้วก็ต้องทำโจทย์นะคะถึงจะสอบติดได้โดยที่แบบคะแนนชีวะถึงในเกณฑ์แล้วก็เป็นคะแนนระดับที่แบบระดับท็อปอะนะใครอยากรู้เหตุผลก็ไปตามดูได้ในซีรีส์เรื่องของ How to Hack Your Brain ลุงฮีเรียนเก่งไปนานแล้ววิธีการเรียนให้ถูกต้องเวลาเข้ามหาลัยไปแล้วก็สามารถกลับมาดูได้นะคะเพราะว่าการเรียนรู้นี่มันเกิดทั้งชีวิตเลยเนาะโอเคเรามาดูข้อนี้กันดีกว่าลักษณะของการถามข้อสอบพวกเนื้อเยื่อพืชเนี่ยมักจะให้คำนิยามมาแล้วถามว่ามันตรงกับ เซลล์ไหนเนื้อเยื่อไหนนั่นเองเหมือนข้อนี้อารมณ์เหมือนให้ keyword มาอารมณ์เหมือนแบบว่าตัวอักษรย่อดาราอะไรอย่างเงี้ย ดาราช่องน้อยสีอะไรเงี้ย แอบกิ๊กกับดาราช่องมากสีแอบไปแบบขึ้นคอนโดเจอรถอะไรอยู่ใต้คอนโดอะไรเงี้ยประมาณนั้นเลยอารมณ์เหมือนพาดหัวข่าวนะคะอันนี้เขาบอกเซลล์รูปร่างยาวผนังหนามีลวดลายต่างๆครูบอกเลยว่าข้อนี้มันมี keyword ที่ทำให้ตัด choice ทิ้งได้เลยนะก็คือเรื่องของเซลล์เรียงต่อกันตามยาวคล้ายท่อตรงเนี้ยเซลล์เรียงต่อกันตามยาวคล้ายท่อเนี่ยมันชัดเจนเลยมันน่าจะเป็นไม่ท่อลำเลียงน้ำก็ท่อลำเลียงอาหารอยู่แถวๆนี้นะคะดังนั้นเนี่ยเราจะสามารถตัดบางข้อตรงนี้ออกไปได้นะคะนั่นก็คือในกลุ่มของพวกไฟเบอร์นั่นเองนะคะพวกไฟเบอร์เนี่ยเราก็จะตัดทิ้งไปนะคะ ตัดไฟเบอร์ทิ้งไป เนาะเพราะว่าคล้ายท่อเนี่ยน่าจะเป็นพวก sieve tube tracheid ไม่ก็ vessel นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันว่า sieve tube tracheid vessel เนี่ยคืออะไรมีองค์ประกอบอะไรยังไง เรื่องของการใช้ keyword นะคะแล้วก็การตัด choice ที่มันไม่ถูกออกไปเนี่ยเป็นลักษณะสำคัญมากๆเลยยิ่งเราทำข้อสอบได้เยอะๆแล้วประกอบกับครูฝ้ายช่วยอธิบายช่วยชี้จุดที่มันเป็น keyword นำไปตัดได้เนี่ยมันจะยิ่งทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วแม่นอย่างเดียวไม่พอต้องเร็วมากด้วยนะคะโดยเฉพาะสนาม9สามัญซึ่งสนาม9สามัญเนี่ยข้อสอบออก80ข้อแล้วให้เวลาแค่ชั่วโมงครึ่งนะคะบางข้อเป็นคำนวณเหมือนพันธุศาสตร์อะไรพวกนี้ดังนั้นเนี่ยข้อพวกนี้จะต้องเร็วเห็น keyword ต้องลอยมาแล้วตัดให้ได้นะคะตัดข้อผิดนะไม่ใช่ตัดข้อถูกออก <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ในส่วนของอันนี้ครูเอามาจากเนื้อหาของคอร์สสรุปเนื้อหาทุกบทนะคะคอร์สตัวเต็มอะที่เราเรียกว่าคอร์ส N นั่นแหละนะคะคอร์สของครูก็คือตอนนี้ มีทุกแบบเลยนะคะบางคนแบบกลัวไม่ทันก็ไปลงคอร์สเอาตัวรอดก็ได้อันนั้นราคา 3,900 นะคะหรือเด็กๆที่ฟังอยู่อยากลงคอร์สเนื้อหาของพืชอย่างเดียวก็มีเช่นเดียวกันนะคะและแน่นอนสำหรับเด็กๆที่ติดตามนะคะถ้าแชร์คลิปนี้หรือคลิปอื่นๆที่เราชอบนะคะไม่ว่าจะลง Twitter หรือ IG ก็ได้นะคะเราก็แคปมานะคะเราก็บอกว่าทำไมชอบเรียนกับครูเนาะแคปมานะคะทักใน LINE @easybio รับส่วนลดไปเลย300 บาทนะคะทุกคอร์สเลยนะคะคอร์สไหนก็ได้ลดเพิ่มอีก300นะคะ โอเคมาดูตรงนี้ค่ะต้องจำให้ได้ก่อนว่าไซเลมกับโฟเอมเนี่ยเอาไว้ลำเลียงคนละอย่างกันเนาะถ้าเป็นลักษณะรูปร่างก็คือลักษณะเป็นท่อแบบนี้นะคะอันนี้จะเป็นท่อของ tracheid กับ vessel เนาะคืออย่างนี้ค่ะเวลาที่จะใช้ในการลำเลียงน้ำและแร่ธาตุเนี่ยอารมณ์เหมือนท่อน้ำท่อประปานะมันมีหลายยี่ห้ออย่างเช่นถ้าเป็นไซเลมเนี่ยมันจะมี tracheid กับ vessel นะบางทีก็พบทั้งคู่ในพืชชนิดนั้นก็ได้นะคะแต่โดยส่วนมากเรา vessel เนี่ยเขาจะพบในพืชดอกพืชดอกเป็นพืชชั้นสูงที่สุดนะคะ แต่ tracheid มักจะเจอได้ในพวกพืชชั้นต่ำแต่ไม่พบในพืชที่ไม่มีท่อลำเลียงนะพวกมอส liverwort hornwort พวกนี้ไม่มีนะคะ tracheid เนี่ยจะพบได้ในพวกจิมโนสเปิร์มนะคะพืชเมล็ดเปลือยสนปงแปะกวยมะเมื่อยนะคะ อันนี้ด้วยความที่มันเป็นคลิปแบบติวสรุปรวบรัดครูจะพูดไวหายใจทางผิวหนังนิดนึงนะคะแต่ในคอร์สเรียนไม่ต้องห่วงหลายคนจะเป็นกังวลนะคะอันนี้ถ้ารู้สึกว่าเร็วไปก็กดให้มันช้าลงนะคะเพราะครูฝ้ายอยากให้เราประหยัดเวลาแล้วตรงจุดที่สุดเนาะ โอเค tracheid กับ vessel เหมือนกันเลยคือใช้ในการลำเลียงน้ำและที่สำคัญผนังเซลล์เขามีลิกนินมาสะสมสังเกตไหมมีสารตัวหนึ่งมาสะสมคล้ายๆปะ โจทย์ข้อนี้บอกว่ามีการพอกของสารลิกนินเฮ้ยมีการพอกของสารลิกนินเอาละเว้ยเอาละเว้ย หนาไม่สม่ำเสมอกันเอาเหมือนกันอีกนะคะ ทีนี้ลักษณะของโจทย์เนี่ยมันอธิบายยังไงต่อกลับมาดูโจทย์อีกนิดนึง ผนังด้านหัวท้ายมีรูทะลุครูอยากจะบอกเลยว่าอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากๆที่จะทำให้แยกออกได้ว่าคือ คำตอบข้อไหนนะคะ คือคำตอบที่ถูกต้องเนาะอย่างตัวอย่างของ vessel เนี่ยเขาบอกว่าเซลล์เรียงต่อกันหัวท้ายของเซลล์มีช่องเปิดนะคะ เมื่ออายุเยอะขึ้นก็จะมีตะแกรงอ่ะมาดูภาพนะคะ อันนี้คือลักษณะของ vessel ที่จริงถ้าตอนที่ยังไม่แก่มากเนี่ยหัวท้ายเนี่ยมันก็จะทะลุถึงกัน แต่พออายุเยอะขึ้นจะมี perforation plate ซึ่งตัวนี้เขาบอกว่ามันจะช่วยในเรื่องของการลำเลียงได้ดียิ่งขึ้น อันนี้คือภาพของ tracheid นะคะ tracheid ในหัวท้ายก็จะไม่ทะลุแบบนี้นะคะ หัวท้ายก็จะไม่ทะลุอ้าวแล้วน้ำผ่านกันยังไง น้ำก็จะผ่านทาง pit รูข้างๆ ตรงนี้ผ่านไปผ่านมาผ่านเข้าผ่านออกผ่านออกไปทางด้านข้างแบบนี้เนี่ยค่ะ นี่คือรูแบบนี้จะแตกต่างจาก vessel หลายคนบอก vessel element กับ vessel ต่างกันยังไง กับ vessel member ต่างกันยังไง หรือว่า vessel เฉยๆ ต่างกันยังไงอะไรเงี้ยนะคะ <coughs> ในกรณีของพวก vessel เนี่ย <coughs> ในกรณีของพวก vessel เนี่ยนะคะ ก็คือลักษณะของ vessel member นะคะ บวกกัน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 เรื่อยๆ vessel member บวกบวกบวกก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า vessel นั่นเองเนาะ get ไหมที่จริงมันเป็นเหมือนคำศัพท์เล็กๆ น้อยๆนะคะ แต่ว่ามันก็มีความแตกต่างเนาะแต่ว่าถ้าใครจำไม่ได้ก็จำ vessel ไปก็ได้ไม่เป็นไรนะคะอ่ะโอเค ทั้งคู่ tracheid และ vessel จำไว้ใช้ในการลำเลียงน้ำแต่พบได้ในพืชคนละชนิด อารมณ์พืชดอกไฮโซหน่อยก็ใช้ vessel นะคะอารมณ์พืชชั้นต่ำลงไปพวกพืชมีเมล็ดแต่เป็นเมล็ดเปลือยเนี่ยก็จะเป็นพวก tracheid แต่ทั้งคู่จะต้องมีพวก xylem parenchyma กับ xylem fiber นะ คืออะไร ต้องย้อนไปดูคลิปข้อที่ 19ครูอธิบาย parenchyma กับไฟเบอร์ไปแล้ว เป็นเนื้อเยื่อถาวรชนิดหนึ่ง ทีนี้พอเขาเดบิวต์อยู่ในท่อของไซเลมเขาก็เลยต้องแบบเอาชื่อของไซเลมมาใส่ ปกติเขาชื่อแค่ parenchyma ก็กลายเป็น xylem parenchyma ปกติเขาชื่อไฟเบอร์เฉยๆก็เป็น xylem fiber หน้าที่ก็ยังคงหน้าที่แบบคล้ายๆเดิมก็คือ parenchyma ช่วยในการลำเลียงนะช่วยในการนะคะ สะสมน้ำแล้วก็ลำเลียงนะคะ ส่วนไฟเบอร์ก็จะช่วยในเรื่องของความแข็งแรงนั่นเอง อ่ะมาที่โฟเอมแม้ว่าข้อนี้ จะไม่ถามโฟเอมแต่ครูขอเก็งเผื่อไว้ให้เผื่อออกโฟเอมนะคะโฟเอมเนี่ยก็จะมีส่วนที่ใช้ในการลำเลียงอาหารนั่นเองนะคะ เป็นเซลล์ที่มีชีวิตแตกต่างจากส่วนของ tracheid กับ vessel ที่ไม่มีชีวิตนะคะ ตายแล้วนั่นเอง แต่ว่าถ้าเป็น sieve tube ก็จะมีชีวิตแต่ไม่มีนิวเคลียส พอไม่มีนิวเคลียสคิดง่ายๆ อารมณ์เหมือน sieve tube เป็นแบบเป็นหุ่นเชิดให้เราอะเขามีชีวิตแต่เขาไม่มีสมองเขาเป็นหุ่นเชิด ดังนั้นต้องหาคนไปเชิดหุ่นคอยควบคุม sieve tube ก็คือใช้ companion ไปประกบแบบภาพนี้ นี่ค่ะ แบบภาพนี้นะคะ นี่คือ sieve tube เนาะแล้วก็จะมีเซลล์ประกบที่เรียกว่า Companion cell ตัวนี้มีนิวเคลียสค่ะ สามารถที่จะควบคุมการทำงานของ sieve tube ได้ และที่สำคัญเนี่ย companion สามารถเปลี่ยนแปลงไปเป็น sieve tube ได้ด้วยนะคะ ตรงนี้มีชีวิต ต่อมาดูช่องตรงนี้เพื่อชี้ให้เห็นว่ามีเหมือนกัน อันนี้เดบิวต์ในวงไซเลมนะ อันนี้เดบิวต์ในวงโฟเอม ก็เลยต้องตั้งชื่อตามวงนิดนึง แต่ก็ยังเป็นพาเรนไคมาแต่เป็นพาเรนไคมาที่พบในโฟเอมเป็นไฟเบอร์แต่เป็นไฟเบอร์ที่พบในโฟเอมแน่นอนเมื่อขึ้นชื่อว่าไฟเบอร์ก็ต้องให้ความแข็งแรง ถ้าเราจำหลักมันได้ ไม่ว่ามันไปอยู่ที่ไหนมันก็หน้าที่นั้นแหละนะคะพาเรนไคมาก็เหมือนกันช่วยในการลำเลียงอาหารต่างๆนะคะ โอเค ดังนั้นข้อนี้ตอบอะไรเราไปดูกัน โอ้โห ไม่ต้องพูดแล้วมั้ง ข้อนี้ก็ต้องตอบเลยคะ vessel นั่นเอง รู้ได้ไงว่าตอบ vessel ก็คือตรงนี้ค่ะ ผนังหัวท้ายมีรูทะลุนะคะ แต่ว่าถ้าอายุเยอะขึ้นก็จะมีลักษณะของตะแกรงนั่นเองนะคะ ที่เรียกว่า perforation plate เนาะ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อถัดไปกันในคลิปหน้านะคะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไร ไม่อยากให้พลาดเลยนะคะ ก็กดติดตามกดดาวกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ตามช่องทางต่างๆ ใครชอบคลิปสั้นๆ ก็ตามได้ใน IG นะคะ ครูฝ้ายนะคะ .official นะคะ เอ้ย อันนั้นผิดอีกอันนึง <laughs> easybio โอ้ยเอา .official นั่นอันเก่านะคะอันนี้อันใหม่นะคะ ไปติดตามแบบ exclusive ได้เลย Tiktok ก็อันเดียวกัน จะเป็นคลิปแบบสั้นๆ นั่นเอง เจอกันนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครูฝ้ายหน่อยนะคะ ถ้าอยากให้ติวเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะคะ เพราะว่าครูดูจากคอมเมนต์เป็นหลักด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย